สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับ วันนี้มาตีกิลกันนะ ก็รอบนี้นะครับ จะเพิ่มตั้งอ่าเพิ่ม damage ห้าเท่าเนาะสำหรับ ผู้สังหารควินซี่นั่นเองนะ ก็ รอบนี้ศัตรูเป็นควินซี่เนาะต้องระวังในเรื่องของบออ่อนแรงนะครับ แล้วก็ อ่า ต้านทานนะครับ ตัวตีไกลนั่นเองนะครับ ตัวที่ผมจัดเป็นประมาณนี้นะ ก็จะมียีชิงนะครับ ก็นะครับ ลองกองกันดูนะ ซึ่งเอ่อ จะมียีชิงมี ซุยฟงนะครับ แล้วก็มีกริมจอนะครับ ซึ่งซุยฟงเนี่ยไม่ได้ตรงหรอกนะครับ เอาไว้ super boost เฉยๆนั่นเองนะ ก็ตัวละคร ที่มาดูตัวละครกันหน่อยนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับก็มันจะเป็นสังหารควินซี่ใช่ไหมแล้วก็ ตีสีแดงนะครับ ก็ในเกมตอนนี้มีประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวละครที่เป็น super boost เนี่ย ไม่น่าจะมี หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามากองกันดูนะ ซึ่งผมเนี่ยไม่มีแล้วผมกองดู ตัวที่มันจะตรงนะ อ่าท่าพิเศษนะครับ แล้วก็ถ้า มีไหมตอนนี้ไม่มีเลยนะ เออ นะครับ ดังนั้นก็เลยต้องใช้เป็น สังหารไม่ตรงนะครับ แต่ว่า เป็นท่าตีสีแดงนะครับ แล้วก็มี super boost นะ อืม ก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับ มานะครับ รอบนี้เป็นแค่ very hard นะครับ คิดว่าไม่น่ายาก เราไปลุยกัน
助けに来たぜ。よう、おめえを守りに来たぜ。月が天正。よかった。
ก็ในรอบนี้นะครับ ตัวละครที่เป็น super boost เนี่ยที่มันตรงเงื่อนไขเลยก็ ไม่มีนะนะครับในเกมนะหลังจากที่ เราไปกองกันเนาะนะครับ ก็เลยต้องใช้ตัวละครที่ตีใกล้นะครับแต่ว่า อ่า killer ไม่ตรงนะเอามา super boost ก็ มีหลายตัวนะครับในเกมนะก็จะมีนี่ด้วยนะครับ อ่าใครเนี่ยจำชื่อไม่ได้ นะครับลูเคียนะครับลูเคียก็เป็น super boost อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อิมโมให้เพื่อนด้วยนะ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองลูเคียกันอ่ะ มันจะแย่งของกันหรือเปล่า มันจะแย่งของกับอีชินนะ ก็เลย เอาต่างสีดูนะครับลองดูว่ามีตัวไหนที่น่าเล่นบ้าง ถ้าเกิดเป็นตัวที่ ต้านทานอ่อนแรงหรือว่า อีมูก็จะดีนะครับ สีเหลืองเยอะนะเออสีเหลืองสีส้ม นะครับ แชทเป็นไง เอาแชทไปลองไหมนะครับว่ายังเล่นได้ไหมนะครับ ไหนลองแชทดู แต่ว่าแชท มานะครับ ตีปกตินะแชทใช่ไหมอืม สังกัดมนุษย์ เอากระต่ายไปดีกว่า มานะครับลองแชทกันดูนะว่า เป็นยังไง เวลาจะเร็วกว่าเดิมหรือเปล่า
よう、おめえを守りに来たぜ。月が天正。
Damage เยอะกว่าเดิมนะ อืม ใช้ก็เล่นได้อยู่นะ นะครับ และแชทมันต้านทานอ่อนแรงด้วยนะครับ ก็ สบายอยู่นะครับ มีหลายตัวที่เล่นได้หรือว่า จะเป็นนี่นะครับ <laughs> การอ่อนแรงเหมือนกันนะจูอาบัสนะครับ ลองดู เออห้าทับห้าด้วย เออ นะครับ สายตีปกติ ชูฮาบัช ผมไม่น่าจะมีอันนี้นะ มีไหมมีนี่ นะครับ เป็ดมีไหมเป็ด เป็ดเอ้ยไม่ใช่เป็ดดี อ่า กระต่าย ถ้ามีกระต่ายก็จะดี นี่ไง มา สายตีปกติ อันนี้ไปก็ได้นะครับ
助けに来たぜ。よう、おめえを守りに来たぜ。月が停車。よかった。
จัวบัสก็ใช้ตีกิวได้เหมือนกันเนาะเป็นตัว super boost นะครับ ถึงแม้จะไม่ไอ้นี่เนาะ มันจะไม่มีตัวละครที่แบบ เขาเรียกไงว่าตัวละครที่ตีใกล้สังหารควินซี่แล้วก็มี super boost เนี่ย ในเกมยังไม่มีเข้ามานะครับเราก็ต้อง รอลุ้นนะครับในอนาคตว่าจะมีตัวอะไรที่เข้ามาช่วยในส่วนของตรงนี้นะ ซึ่งวันนี้นะครับที่เป็น ดี พี เอส หลักเลยนะครับจะเป็นอิชินนะครับ ห้าทับห้า นะแต่ว่าเลเวลสิบสี่ช่องเนาะนะครับ def ยังไม่ได้บวกนะครับ แล้วก็มีกิมจอนะตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวตีกิวนะนะครับ อืมมีฮิตโจมตีปกติบวกสองนะในกิวนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะเพราะว่าเริ่มเทยมามี barrier ให้ด้วยนะครับบวกสิบก็ เขาตีใกล้ด้วยก็ไม่น่าจะโดน damage เยอะนะครับมี barrier ให้ด้วยก็อุ่นใจเยอะนะครับ อืมแล้วก็ ตัวอ่าลดต้านทานเอ่อต้านทานอ่อนแรงด้วยก็เล่นง่ายเลยนะครับ สำหรับ super boost นะครับไปลองเลือกเล่นกันดูนะแชทแดงยังเล่นได้อยู่นะครับอย่างที่เห็นเนาะอืมนะครับแชทแดงรู้สึกว่าแชทแดงเอาแชทแดงลงไปเล่นเนี่ย damage มันเยอะกว่าด้วยนะอืมนะครับเยอะกว่ามันหน่อยนึงนะครับผม อืมประมาณนี้เนาะสำหรับ ตีกิลในวันนี้นะครับ ก็สำหรับนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับสามารถอ่า donate ลิงก์ได้ล่างคลิปได้นะหรือว่าจะสมัคร Membership ก็ได้นะครับผมเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทมีสติกเกอร์ไว้ให้ใช้ในช่องนะครับแล้วก็ มีป้ายนะครับหลังชื่อนะครับประมาณนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ